เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม วันนี้อาจจะมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยของพ่อจิตกันต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ สองพฤษภาสองห้าหกเจ็ด งวดที่แล้วกับพวกเขาพี่น้องจับคู่พวกเขาแตะเลขวิ่งนี่เขาเนาะพี่น้องเลขวิ่งนี่ เลขวิ่งพ่อจิตนี่บ่เคยหลุดเนาะพี่น้องเก่งอยู่เลขวิ่ง อ่ะพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับ ฮ้อนคักกันบ่พ่อ
เออ
ป้าติโต เฮียย่อยเฮียยัง ฮ้อนไหม ว่าตอน ตะเลขวิ่งเข่าอยู่เนาะพ่อเนาะ
เอาอยู่เลขวิ่ง
วิ่งเก้าไหมแตะวาลางนี่ดับบ่อยู่เนาะพ่อ
ดับเอาเลขดับเขามาบ่อยู่เลย
โอ้พ่อไปเอาของคนอื่นมาตัวนี้
อ่า
ลางดับเก้า
อ่ายังว่ามันบ่ได้เห็นตัว
โอ้
คือเจ้าบนนั่นเด้มันก็มาออกล่างเด้เห็นเจ็ดเก้า
ครับ
อ๋อ
บนนั้นพ่อให้วิ่ง เก้ากับสี่ จับคู่กับเก้าสี่สี่เก้า โอ้ยเสียดายบาดนี้ล่างให้วิ่งแปดไปขึ้นบนบาดนี้ ใช่ไหม ล่างพ่อให้วิ่งแปดไปขึ้นบน
แปดนี่
นี่ไหมหลักฐานของเก่า
เออว่ามันมาละว่าหัน
นี่
แปดนั้นมาแน่นอนละ
แต่ว่าพ่อมั่นใจว่าแปดนี่มาแน่นอน เก้าพ่อก็ว่ามั่นใจได้ล่ะ
เออมันใจอยู่
พ่อก็ว่ามั่นใจได้ล่ะเก้า
เออเก้ามาบน
แต่ว่าเลขดับ ล่างดับเก้าดับบ่อยู่
ดับบ่อยู่
<laughs> ดับบ่อยู่เลยมาทั้งบนทั้งล่างเลย
เอ้ยเอาของเขามาใส่บ่แม่นแนวเด้อ
อืม
เก้านี่ เพราะว่าเลขพอมันมาอยู่ เก้านั่นน่ะล่างนั่น
ตรงนี้เก้าเก้ามาทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าเลขวิ่งพ่อวิ่งแปดไปไปขึ้นบนไปไปกอดข้อกับเก้าคนว่านี่
เออ
แปด แต่ว่าเลขวิ่งพ่อแม่นอยู่ยังบ่ทันได้หลุดจากงวดอยู่นี่ เลขวิ่งนี่
บ่หลุดดอกเลขวิ่งนะเฮ็ดจั่งใดก็บ่หลุด
อืม เลขวิ่งนี่เก่งอยู่พ่อเลขวิ่งบ่หลุด แม่นอยู่
ว้าย
ฮ้อน เนาะ
มันบ่เป็นตาอยู่
ฮ้อนคัก โอ้หมู่บ้านอยู่สว่างตกกว่าสันฝน
บ้านเฮามันหึมมาหมู่หำอยู่นี่มันเปียงบ่ตกแต่นี่เบิดคือมือเบิดคืน จนได้ปิดโทรศัพท์ไหม
อืมอยู่บ้านก็
แต่ว่ามันบ่มีฝนบ่มีฝน
อยู่บ้านก็ตกอยู่เมื่อคืนมันตกบ่แห้ง แต่ว่าอยู่สว่าง ตอนหกโมงตกแล้ว สว่าง
โอ้เหนื่อยเหนื่อยอีหลี
มันฮ้อนฮ้อนโอบาดโอเบีย ฮ้อนฮ้อนจังซี่นี่สิบ่ตกอยู่บ่ คนอารมณ์
มันนั่นอยู่แต่ว่ามันเป็นแต่ตกอยู่ดีมันเพียงบ่ตกแต่นี่ห้องหึมห้ำหึมห้ำอยู่มือในกระไดวัดขึ้น
ห้องอยู่หันบ่ตกบ่มาโอ้
เออ
เขียนผิด ห้องหึมหำหำอยู่หันบ่ตกหันบ่มา
เห็นได้ปิดโทรศัพท์เนาะ
อืม
ขึ้นในกระได
เพียงได้พ่องวดนี้วิ่งวิ่งตัวได้พ่อบน
บนน่ะ
บนครับ
เอาวิ่งศูนย์กันเนาะ บน บนสิว่าอันศูนย์นี่คือสิมาล่างใช่หรอก เอาศูนย์ ศูนย์สาม
บ่วิ่งอ่ะก็วิ่งไหมพ่อ
วิ่งศูนย์วิ่งศูนย์
อืม
แต่สิบนสิล่างแต่ว่ามาแต่ว่าว่ามาล่างอ่ะล่ะศูนย์นี่
แต่ โอ้แต่ว่าพ่อคือให้บนสัน
ฮะ
พ่อคือให้บน
เอาว่าล่างนี่
โอ้ล่างก้อนบ่
เออล่างก่อน
โอ้ล่างก้อน โอ้ศูนย์นี่บ่แม่น เอาเอาล่างก้อนสัน
ล่างศูนย์ วิ่งศูนย์ละ
โอ้ ล่างวิ่ง เออใหม่ๆอยู่กับบ่ออกวันนี้ ล่างวิ่งศูนย์ครับ
จับคู่กัน ศูนย์สามศูนย์ห้า ศูนย์หก
ศูนย์ สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับเนาะ
เอออะไรกลับเอา
ครับก็สามคูณมาครับล่าง
เออกลับเอาเป็นหกศูนย์
ครับกลับตัวเอา
เป็นหกห้าศูนย์หกศูนย์เท่านั้น
อืมครับ
แล้วก็ บนนี่ ว่ามันสิพอสิมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะสองนี่สองนี่วิ่งมามาแน่นอนที่สอง
สองนี่ โอ้สองนี่มันแน่นอน
เออ
สองนี่วิ่งบนเนาะพ่อ
เออ
โอ้ยพวกกำมันใจน้ำพ่ออยู่ได้เลขวิ่งนี่ มันจะพอได้รู้จักงวดอยู่นี่
สองนี่จักสิบนสิล่างแต่ว่ามาติดกันแท้
แต่ว่ามาแท้
มาแท้
จะขี่มาบนมาลาง
เออ
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อ สองนี่มาแท้จะขี่มาบนมาลางพ่อมันว่าที่แน่ๆนี่ต้องมาสองนะพ่อเนาะ
มา ถ้าว่าอยากได้รูดเอาเลย
แมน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 ป่ะ
รูดได้สอง
หลุดเอาคือยังเก่านี่เนาะ
เออ
หลุดคือยังเก่านี่บ่ผิดหวังเลย
มาแน่นอนล่ะอันสองนะเฮ็ดจังไดก็บ่อยู่
อืมบาไว้ก็บ่ฟัง
เออ
สองนี่ ขั้นจับคู่เลยพ่อ
จับคู่นี่มันก็สิเป็น แต่ว่า มัน ไม่จับคู่ดิ คู่บนนี่มันสิมา มันอยู่ สองสองเจ็ด สองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ดสองแปด อันสองหกมาได้ป่ะพ่อ
ได้
สองหกมาได้เห็นป่ะ
เออมาเลย
อันนี้ที่พ่อให้สองสองเจ็ดนะพ่อเนาะ
เออ
สองเจ็ด สองแปด ต่อผมถามมันซื้อหรอก เพราะว่าผมเพราะว่าผมสร้างจองสองหกไว้นะมาได้โยนป่ะ
มาอะไร
อ๋อ สองคู่นี่เห็นป่ะพ่อ
เออ แต่ว่า ล่างว่าต้องซื้อติดหนึ่งเนอะ
ล่างก็ต้องซื้อติดหนึ่ง
เออ ติดติดติดบน
โอ้บนมาได้
มาบนบนมาได้
โอ้ขั้นติดหนึ่งนี่
เออ
โอ้ล่างนี่ ซื้อยังให้ติดหนึ่ง
เออ
แต่ว่าบนนี่ให้ซื้อติดหนึ่งได้
ติดหนึ่งได้
อืม
คิดว่ามัน ล่างคิดว่ามันเข้าหลอละล่าง
โอ้ล่างล่างล่างนี่พ่อมั่นใจ
แต่ว่าสองนี่มันจะอยู่บนหรืออยู่ล่างเท่านั้นล่ะเดี๋ยวนี้
บ่ เลขสองคู่หนึ่งนี่ผมว่าบนล่างเราเป็นหยัง
บนล่าง
บ่บ่เพื่อนบอกบอก เอฟ ซี เพิ่นนะเนาะพ่อเนาะ
เออ บนล่างไว้ก็ได้
อ่าเลขมันสองคู่หนึ่ง
แต่ว่าสองนี่มาแน่นอนน่ะสองน่ะบ่อยู่ไว้จังไดก็บ่อยู่
อืมบาไว้กับบ่อยู่เนาะพ่อเนาะสอง
ถ้าว่ามันมาล่างก็สิเป็นศูนย์สอง ตอนนั้น
โอ้คันมาล่างนี่
เออ ขั้นสองมาล่างก็สิเป็นศูนย์สอง เพราะเป็นพื้น
แต่ว่าผมมักมัก มักอยู่สอง เพราะ
สองหลุดเลยวิ่งเอาก็ได้
บ่ผม สั่งตัวเดียวเลย ผมสั่งสองหกตัวเดียว เพราะว่าพ่อว่ามาได้อยู่เนาะ
มาได้
มาได้สองหก
สองหกหกสองมาได้
เนาะลองเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
โอ้ย
หลวงพ่อเพิ่นว่าพ่อบ่สำบายเนาะ
อ่า
เอา
มันจะอยู่ได้เดี๋ยวนี้
โอ้ มันฮ้อนโพด ฮ้อนแห้ง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อแคปหน้าจอเอาบ่บังดอกนิโป้บ่บังดอก พ่อเพิ่นก็ให้ต่องวดแล้วพ่อเพิ่นว่าสองจังได้ก็มาแท้ๆสายวิ่งสายแล่น
นี่เอาโลดสอง
สำหรับผู้มีทุนนี่คือหลุดเอารถเนาะพ่อเนาะ
รูดเอาเลย
ผู้ทุนหลาย
วิ่งเอาตัวเดียวก็ได้ผลล่างไว้เลย
โอ้ โอ้ถ้าวิ่งอ่ะ
เออวิ่งเอาตัวเดียวเลยผลล่างไว้โลด
แม่นอยู่ครับจังไดมันก็มีกำไรอยู่เนาะ
เออมี
บนบนล่างมีกำไรเด้
บ้านแดงก็ยังได้ไปยังดีบ่เนี่ย บอก
เขาเจ้าพันธุ์มาเขาเจ้ามาไป
บอก
อืม เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ สายวิ่งสายแล่นเลขวิ่งพ่อยังบ่เคยหลุดเด้อปีนี้ปีนี้ยังพันได้หลุดดิ
ว่าว่าหลุดดอก
ปีหกเจ็ดยังพันได้หลุดดิ
ว่าหลุดดอก
เลขวิ่งพ่อนี่
ไอ้จังได้ก็บ่หลุดเลขสองนี่จังได้ก็บ่หลุด
ครับเอา พ่อมั่นใจว่าเฮ็ดจังได๋ก็บ่หลุดสองเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายแล่น บนนี่วิ่งสองจับคู่กับสองเจ็ดสองแปด พ่อจับคู่ให้สองคู่สองหางเด้อพี่น้องเด้อส่วนล่างนี่วิ่งศูนย์ล่างวิ่งศูนย์ คือจับคู่กับศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกพ่อเพิ่นว่ากลับตัวเอาเด้อกลับตัวเอาพี่น้องกลับตัวเอาพลิกแพงเอา ล่างนี่สามคู่บนสองคู่ล่างสามคู่ เอาแคปหน้าจอตามนี้เด้อพี่น้องเด้อมันมานั่งแห้งปังๆกัน
โอ้เหนื่อยเลยเขาไปกินบ่ได้
ฮ้ อน ฮ้อนคัก
เหนื่อยนี่เลยละ
เอาพ่อขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับผมเอา
ไปไป
พี่น้องเฮาสุกๆมันๆเนาะพ่อเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
วิ่งอยู่บ่ขาดดอก
อืม
ของนี่จังได้ก็มา
วิ่งนี่เฮ็ดจังได๋ก็มาบ่พ่อ
เออ